สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ผมเนี่ยจะมา เปิดรับสมัครแคนนะ ผมเพิ่งสร้างมานะทุกคน และ ไอ ดี นี่ก็คือ ไอ ดี เก่านะ คืออันนี้ไม่ได้เล่นนะทุกคน ไม่ได้เล่นมานาน อันนี้คือ ไอ ดี ที่ได้มานะ คือมี ผมก็ได้เปิดแคนแล้วนะทุกคน ก็คือ ไอ ดี นี้นะ แคนของผมเนี่ยก็จะเปิดให้รับสมัครตอนเช้านะทุกคน ถ้าใครอยากแบบ อยากเข้าอยากเข้ามาในแคนก็เชิญมาได้เลยนะทุกคน เพราะที่ผมอยู่แรงบอลเนี่ยเป็นเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นไง รหัสรหัสเนี้ยมันอยู่มาประมาณ นานแล้วนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เล่นนะ ก็แบบ เล่นอีกรหัสหนึ่งไงทุกคน แล้วก็แบบอาจจะเล่นบอลนะทุกคน ก็แบบถ้าใครอยากเข้านะ จริงๆก็แบบ บอกมาได้เลยตอนตอนเช้าๆนะทุกคน ตอนเช้าๆประมาณสัก เที่ยงๆนะทุกคนก็ จะได้ก็จะเปิดรับสมัคร test แคนนะทุกคน ในแคนผมเพิ่งจะสร้างไปไม่นานนี้เอง ก็จะแบบว่าแคนนี่ก็จะแบบไก่ๆหน่อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการเปิดวันพรุ่งนี้นะทุกคน ใครอยากเข้าก็รีบๆเข้าเนอะเดี๋ยวไม่ทันโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาบอกแค่นี้นะทุกคน อ่าทุกคนก็บ๊ายบายนะไปเจอกันใหม่ถ้าใครอยากเข้าแคนก็เชิญมาได้เลยนะทุกคนบ๊ายบาย